สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรครับน้องไม่เป็นไร
ตกใจแป๊บ
นี่เรามาจากไหนครับผม
มากรุงเทพค่ะ
กรุงเทพอ่ะเฮ้ยไม่ใช่มาจาก AF สิ
อ๋อ
ใช่
รู้จักเราไหมคะถามจริง ถ้าไม่รู้จักก็สวัสดีทุกท่านแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัววันนี้ด้วยนะคะ
โอ้ย
ถ้ามีโอกาสจะได้กลับมาอีกพร้อมซิงเกิลใหม่สาธุ
ใช่ สาธุ
มา ถึงเรื่องงานวันนี้กันบ้างดีกว่า
ครับผม เอาเลยคือตอนนี้อยากเต้นแล้วอะรู้สึกแบบ ทุกคนแบบนิ่งอะ
จริงๆหรอทุกคนนิ่งเหรอคะ
ทุกคนแบบดูแบบนั่งแบบเฉยๆอะ
จริงเหรอ
อยากให้ทุกคนแบบลุกขึ้นมาเต้นอะ
แล้วถ้าเราเต้นเขาจะเล่นกับเราไหมอะ
เต้นไหมฮะ
อะไรนะ ยังไม่ดังเลยอะ
อาจารย์เต้นกับผมไหมครับอาจารย์
เต้นไหมคะถ้าไม่เต้นหนูไม่ร้องนะคะ
โอเคครับผม
สัญญา
พิธีกรจะเต้นกับเราไหมฮะ โอเคเดี๋ยวรอดู
ถ้าเขาอยากเต้นกันนะแล้วก็พาเขาไปเต้นละกันเพลงชาติ AF ค่ะ
กับเพลง
โสดกระปิดกระปลอยค่ะ
สดกระปิดกระปอยฟังกันเลยครับผม ใครเต้นรักตายเลยนะเนี่ยจริงๆเอาเลยเหรอ
อยากเต้นเลยใช่ไหมคะ
มา
ดูนะพุดดี้โชว์สเต็ปนะ
เร็วเร็ว
ใครไม่รู้จักเพลงนี้บ้าง
ความน่ารักของเธอนั้นมันเด้งโด ออร่าเธอพุ่งกระจายไปไกลหลายโยชน์พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ด คิวปิดยิงใจในแม่นโคตรโคตรอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเธอเนื้อคู่ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดโสดไหม จะได้กลับพูดว่า I love you
เธอบอกให้ดูดีๆวันนี้คู่จิ้นไม่มาจะแบบว่าตอนนี้ถึงตีสองคู่จิ้นไม่มีถ้าอยากจีบเธอก็เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแต่เธออีกทีจะรีบ
ดูท่าเต้นดูท่าเต้นนะดูท่าเต้น
ว่าไง
โสดกลับมากระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยพอโสดเป็นร้อยเป็นร้อยสองโสดเป็นบางเวลาที่แฟนเธอมาก็ได้เวลา
ย่อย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 โอ๊ย
เต็ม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  ฝั่งนี้ว่าไงฝั่งนี้ ผมได้เลยมันเป็นต้องลุกมา ถูกคนสวยมาโยนความหวังให้ยาก พอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้วอย่าคิดจะต่อเวลาให้ยากอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเธอมีรักคู่ ตัวแม่จะหาว่าเราเป็นคน
ขี้ตู่ ก็เลยอยากถามเอาให้ชัวร์ๆเธอจะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you
เธอบอกให้ แฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองเธอแฟนไม่มี เต้นพร้อมกันขอเต้นคนหนึ่งขอเต้นคนหนึ่ง
จะเธออีกทีจะรีบโทรมาให้จีบ
พร้อมกันว่า ความโสด
ความโสดกลับมากระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอย
โสดกิ๊กกันร้อยกิ๊กกันร้อยกิ๊กกันสองโสดเป็นบางเวลาแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ๊ยเสียงเจ็บตัวแม่
แต๋วแตกอีกแล้ว
จะเจ็บ อะไรหยา จ้าจ้าจ้า
นี่ปลอมมาเช็คดิยัง
ไปแล้ว
ไม่ได้มาเช็คเรตติ้งยืนยันจริงๆไม่ได้มาอ่อยอยากขออีเมล WhatsApp ไลน์หรือ WeChat ขอร้อยให้ร้อยรีบ
ตบมือตบมือแล้ว
รีบจีบเลยพี่ความโสดหนูมีน้อย
อย่าหยอดนะฮะ
พูดเลยอย่าหยอดนะคะ
เสียงมาเสียงมาหน่อยเสียง ลงข้างล่างดีกว่า
ทุกคน รับนะ โอ้ไม่ใช่โดดจริง
มาพร้อมกัน
ความโสดกลับมากระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอย
โสดกิ๊กกันร้อยกิ๊กกันร้อยกิ๊กกันสองร้อยโสดเป็นบางเวลาจะแฟนเข้ามาก็ได้เวลาย่อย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 ความโสดกลับมาก็เป็นกระปอยก็เป็นกระปอยก็เป็นกระปอย
ปอยปอย
โสดกิ๊กเป็นร้อยกิ๊กเป็นร้อยกิ๊กกันสองร้อย
โสดเป็นบางเวลาจะแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 
โอ้ยเสียงกันเจ็บแม่จะเป็น
พูดเลยเหนื่อยมาก อ้าว
เขาคงอยากให้เราลงแล้ว
อีกรอบเหรอ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก มันมาเลย
เขาบอกว่าพอเถอะไม่ไหวแล้ว พี่ทนเห็นเหงื่อ แบบน้องเหินฟ้าเหงื่อแตกไม่ได้แล้ว ไม่ได้เช็ดแบบดีๆขอโทษนะคะพี่แนนฝากเลย เขินแนนนะคะถ้าคนงงว่าป้ายคืออะไรไหนพี่แนนเป็นใครคะ พอแล้วค่ะพี่ขอบคุณ
วันนี้แนนมาด้วยนะ
คือพี่เขาบอกว่าอยากจะกระปิดกระปอยอย่างเดียวเลยตอนนี้
อยากจะเป็นกับ
ชอบท่าหย่อยมากเลยพี่
เอ้ยมายืนเลย
ได้
นะคุณลองไหม
ครับ
โธ่
คุณลองไหม
ฮะ
หย่อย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 ได้
ลองอะไร มาเป็นคนเต้นไม่เป็น